หลังจากที่ Microsoft ประกาศยุติการสนับสนุน Windows 10 อย่างเป็นทางการผู้ใช้งานจำนวนมากอาจกำลังมองหาโน้ตบุ๊กใหม่ที่รองรับ Windows 11 เต็มประสิทธิภาพ โดยเฉพาะในกลุ่มผู้ใช้ที่ต้องการความปลอดภัยและความสามารถในการใช้งานระยะยาวในบทความนี้เราจะมาแนะนำโน้ตบุ๊ก AMD รุ่นต่างๆ ที่ตอบโจทย์ความต้องการของคุณทั้งในเรื่องราคาสเปคและประสิทธิภาพ ซึ่งจะช่วยให้คุณตัดสินใจได้ง่ายขึ้นว่าโน้ตบุ๊กรุ่นไหนจะเหมาะกับคุณที่สุด แต่ก่อนที่จะเริ่มต้นมีหนึ่งประเด็นสำคัญที่คุณควรรู้ก่อนคือข้อกำหนดขั้นต่ำของ Windows 11 ซึ่งรวมถึง CPU ที่ต้องมี 2 คอความเร็ว 1 GHz ขึ้นไป RAM 4 GB ขึ้นไปและ SSD 64 GB ขึ้นไปนอกจากนี้ยังต้องรองรับ UEFI Secure Boot และมี TPM 2.0 ซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้โน้ตบุ๊กหลายรุ่นไม่สามารถอัปเกรดเป็น Windows 11 ได้ ดังนั้นการเลือกซื้อโน้ตบุ๊กใหม่ที่รองรับ Windows 11 แบบเต็มที่จึงเป็นทางเลือกที่น่าสนใจมากขึ้น โน้ตบุ๊ก AMD รุ่นที่แนะนำ MSI Modern 15 B7M 459TH ราคา 14,990 บาท CPU AMD Ryzen 5 7430U 6 Core 12 Thread RAM 16 GB On Board SSD 512 GB NVMe PCIe Gen 3 หน้าจอ 15.6 FHD IPS น้ำหนัก 1.75 กิโลกรัม มาพร้อม Windows 11 Home และ Office Home Student 2021 เหมาะสำหรับการใช้งานทั่วไปและแทนที่เครื่องเก่า Acer Aspire Go 15 AG15-41 PR031 ราคา 19,990 บาท CPU AMD Ryzen 7 7735S 8 Core 16 Thread RAM 16 GB DDR5 SSD 512 GB NVMe PCIe Gen 4 หน้าจอ 15.6 Full HD TN มาพร้อม Windows 11 Home และ MS Office Home 2024 เหมาะสำหรับการใช้งานที่ต้องการสมรรถนะสูง Lenovo LOQ 15 R9-83 JC003 QT ราคา 21,990 บาท CPU AMD Ryzen 5 7235S 4 Core 8 Thread GPU NVIDIA RTX 3050 6 GB RAM 12 GB DDR5 สามารถเพิ่มได้ SSD 512 GB หน้าจอ 15.6 Full HD IPS 144 Hz เหมาะสำหรับการเล่นเกมและงานสายกราฟิก ASUS VivoBook 16 M1607KAMB754WA ราคา 25,490 บาท CPU AMD Ryzen AI 7350 4 Core Zen 5 4 Core Zen 5 C RAM 16 GB On Board SSD 512 GB หน้าจอ 16 Full HD IPS เหมาะสำหรับการใช้งานที่ต้องการประสิทธิภาพสูงและรองรับ AI Lenovo IdeaPad 5 2 in 1 14 AKP 10-83 KT 000 DTA ราคา 14,990 บาท CPU AMD Ryzen AI 7 350 RAM 24 GB On Board SSD 1 TB หน้าจอ 14 OLED Full HD สัมผัส เหมาะสำหรับการใช้งานที่ต้องการความยืดหยุ่นและพกพา สรุปการเลือกซื้อโน้ตบุ๊ก AMD ในยุคนี้ควรพิจารณาถึงความต้องการในเรื่องของประสิทธิภาพ ความสามารถในการใช้งานระยะยาวและงบประมาณด้วยการเลือกโน้ตบุ๊กที่รองรับ Windows 11 เต็มที่คุณจะได้รับประสบการณ์การใช้งานที่ราบรื่นและปลอดภัยมากขึ้น และอย่าลืมว่าโน้ตบุ๊กที่มี NPU ในตัวจะเป็นทางเลือกที่น่าสนใจสำหรับอนาคตของการใช้งาน AI คำถามสำหรับผู้อ่าน คุณคิดว่าโน้ตบุ๊ก AMD รุ่นไหนจะเหมาะกับความต้องการของคุณที่สุดและทำไม มาร่วมพูดคุยในช่องคอมเมนต์เถอะ